คนข้างล่างเยอะนิดหนึ่งอะนะฮะในการทำ marketing ในการทำเอ่อ action plan เอ่อ plan marketing ต่างๆ พวกนี้นะครับ อาจารย์คิดว่าจะทำยังไงบ้างครับ ที่จะไปสู่ อันนี้อาจจะลึกนิดนึง <laughs> พอดีผมสนใจนะสนใจจริง ๆ แล้วอะไรก็แล้ว แต่พอดีว่าคุณแม่เออก็เป็นเบาหวานแล้วครอบครัวของผมเนี่ยจะเป็นพันธุกรรมทางนี้ด้วยนะก็เลยรู้สึกว่าเอ่อตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นด้วยกับกับตัวต้นเนี่ยครับ
ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ตัวแรกคงเป็นสารสกัดของตัวนี้ครับก็คือถ้าอาจจะเน้นขายตัวที่เป็นสารสกัดบริสุทธิ์เข้าสู่แบบพวกทางอุตสาหกรรมที่เขาต้องการรับไปเพื่อไปเป็นสารปรุงแต่งแทนน้ำตาลนะครับ ส่วนในส่วนอีกส่วนนึงคือมาทำผลิตภัณฑ์อะไรคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่าคงส่วนนี้อาจจะไม่ไม่เป็นหลักเท่าส่วนส่วนที่จะขายให้ทางอุตสาหกรรม
ขอบคุณครับก็เอ่อท่านอดีตท่านอะไรคือเคยไปบรรยายพวกอบตกศนนิดเดียวเชื่อหมดเลยนะฮะอะไรก็แล้วแต่อะไรก็ได้แต่ที่ทำให้สุขภาพเขาดีเขาเชื่อหมดเลยครับ ก็เลยคิดเห็นว่าตรงนี้น่าจะมีโอกาสเอาไปสนับสนุนให้เขาได้รับทราบกันนะฮะ <laughs> ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะเรียนท่านอาจารย์แล้ว